ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูรางวัลหวนคืน หลังจากที่เราไม่ได้ on มานาน โบนัส EP แบบติด speed พันเปอร์เซ็นต์และก็ของพิเศษอีกมากมาย และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ถ้าเราสร้างตัวไว้แล้วไม่ได้เล่นหรือเราเล่นไปแล้วแล้วเราอยากจะกลับมาเล่น ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาแจกของรางวัลเยอะมากๆเอาจริงๆก็เทียบเท่ากับการที่เราเล่นแบบปกติอยู่นะครับสำหรับใครที่เล่นเป็นสายทำแค่ quest daily ทำแค่อีเวนต์ไม่ได้มีส่วนร่วมในส่วนของกิจกรรมกิลหรือกิจกรรมตอนกลางคืน เพราะของที่เราได้นะครับเราก็จะได้ diamond ถึง สามพัน Eden Coin ยี่สิบ ล้านเซนีสองแสน ตั๋ว Delivery Voucher จะได้ถึง สองร้อย ด้วยกันนะครับ ตั๋วเปิดสุ่มกาชา ของสัตว์เลี้ยงก็จะได้ ร้อย เหรียญม่วงเนี่ยจะได้ ร้อย เหรียญฟ้าได้ สองร้อย มีกล่องอุปกรณ์ตามระดับเลเวลให้ มีตั้งแต่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเรียกได้ว่าชุดเนี่ยพร้อมเลยนะครับ นอกจากนี้เรายังได้ที่อัปเกรดอีก สองพัน มี Mora Coin อีก หนึ่งพัน หินอีลูสองร้อย ก้อน หินโอลีสองร้อย ก้อน ที่อัปเกรดสมุด หกร้อย ที่อัพสัตว์ขี่สองร้อย ที่รีคุณสมบัติสัตว์เลี้ยงอีก สามร้อย และก็มีเฟืองด้วย รู้สึกว่าก็จะได้ที่ทำ rune ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ตัวละครนี้ยังเลเวลไปไม่ถึง และก็มีโลหะพิเศษดูได้มาเป็นพันเลย <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมหากิวเข้าก่อนนะครับ รู้สึกว่าเขาจะแจกแต้มกิวด้วย แต้มกิวนี้เป็นแต้มที่เอาไว้ใช้อัพ skill กิวนะครับ ตรงนี้จะได้ หมื่นสองพัน อันนั้นแค่ของแจกนะ ยังไม่รวมของอื่นๆจากกิจกรรม แค่เพียงเราทำการทำภารกิจครบตามเงื่อนไข อย่างวันแรกเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเข้า join guild ก็จะได้รับเหรียญหวนคืน สามสิบ อามีโหลดสินค้าในเรือแมวได้รับอีก สามสิบ แต่ต้องถึง ห้า ครั้งก่อนนะ เก็บค่า active ถึง สามร้อย อัพพลังต่อสู้ สามพัน แต้ม ตรงนี้ก็จะได้รับเพิ่มเติมอีกซึ่งภารกิจพวกนี้นะครับเขาก็จะมีให้เราทำเนี่ยอยู่ สิบ วันด้วยกัน ในแต่ละวันก็จะได้รับของแตกต่างกันนะครับ อย่างวันที่สามเนี่ยก็จะได้เลือกพาหนะสัตว์ขี่เจ็ดวัน เลือกแมวตัวไหนก็ได้นะครับ วันที่สี่มีอะไรบ้าง วันที่สี่ก็จะเป็นพวก diamond ตัวสัตว์เลี้ยง วันที่ห้านะครับก็จะมีพวก voucher เดวอร์ชีวันที่หกนะครับก็จะมีพวกแต้มกิลเซนี ส่วนวันที่แปดก็จะมีเป็นพวก diamond แต้มกิลวันที่เก้าของอาจจะแจกไม่เยอะ ส่วนวันที่สิบเนี่ยก็จะมีตั๋วกาชาระดับสูง หลักสำคัญจะอยู่ที่แต้มหวนคืน เพราะว่าเวลานั้นเราสามารถเอาไปซื้อของในร้านค้าจากพวกนี้ได้นะครับ คิดว่าน่าจะแลกได้หลายอย่างตามที่เราต้องการเลยนะครับ เพราะว่าจากเหรียญในแต่ละวันที่เราได้รับเนี่ยก็สามารถเอาไปซื้อตั๋วเปิดสุ่มสัตว์เลี้ยงได้ ตั๋ว ticket ได้ แต่อาจจะซื้อได้ไม่หมดทุกอย่าง มีที่อัพ title ใช้ สี่สิบ เหรียญซื้อได้ ยี่สิบ ครั้ง มีหินกันรถ มีหินทำออฟแมว และก็จะมีในส่วนของตรงนี้เลย ลงทุนครั้งเดียว เราจะได้รับ diamond คืน สิบห้า เท่า แต่เราต้องเติมนะครับ แค่เราทำการ login ครบ แปด วัน ก็จะได้รับ diamond เก้าพัน พันสองร้อยยี่สิบ แล้วก็เหรียญแมวอีก หกร้อยสี่สิบ ด้วยกันเนาะแล้วก็จะมีของรางวัลจำกัดเวลาหลังจากที่เราเติมแล้วนะครับก็จะได้รับของถึง สาม วัน วันที่หนึ่งเนี่ยได้รับเป็นตั๋วเปิดสุ่มกาชาระดับสูงนะครับตั๋วเปิดสุ่มการ์ดวันที่สองก็จะได้รับเป็น diamond มี Eden Coin หนึ่งล้านห้าวันที่สามจะได้รับเป็น diamond ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะถ้าเข้าไปอยู่ตัวหลักได้แล้วก็มีสิทธิพิเศษ comeback อันนี้ก็จะเป็นพวกแพ็กเกจการเติมเงินมีตั้งแต่แพ็คเล็กไปจนถึงแพ็คใหญ่แพ็คใหญ่นี่ได้รับเฟืองทองถึงสิบอะไรจะเยอะขนาดนั้นครับ <laughs> แต่ยังว่าแพ็คใหญ่ก็ สามพันเจ็ดร้อย เนาะก็ของถือว่าได้อยู่นะแล้วก็มีเพิ่ม speed เติบโตเขาก็จะช่วยกู้คืน อี พี สำหรับเลเวลที่เราพลาดไปนะครับเลเวลโลกล้าสมัยปัจจุบันเลเวลสิบเก้าก็คือความต่างเลเวลณปัจจุบันเรามีความต่างค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งโบนัส อี พี เนี่ยเขาจะคูณให้ถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ไล่ตามเลเวลโลกต้องการแค่เก้าวันเท่านั้นในกรณีที่เราพวกทำ Daily Quest อะไรพวกนี้เลเวลโลกไม่ใช่เลเวล limit สูงสุดนะครับเลเวลโลกเนี่ยจะเป็นเลเวลด้านบนตรงนี้ที่มีความต่างแต่ถ้าเลเวลเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราก็ต้องไปเก็บเหนื่อยกันอยู่ดีต่อให้เราตามได้ก็อาจจะตามได้แค่ด้านบนเดี๋ยวให้ดูนะครับว่า อี พี เนี่ยจะเพิ่มขนาดไหนตอนนี้ตัวละครอยู่ที่เลเวลหกสิบสามและมีค่า อี พี ปัจจุบันอยู่ประมาณสิบล้านก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้อีกตัวละครหนึ่งลูบหัวให้ก่อนนะครับกดตกลงไปเลยจะลองดูนะครับว่าจะได้ อี พี เยอะมากน้อยขนาดไหนหรือว่าจะได้เท่าเดิมในกรณีที่ลูบหัวปกติพื้นฐานก็จะได้ล้านกว่านะแต่นี้ได้สองล้านหกเนาะสองล้านหก นี่เลยครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองกด Daily Quest ไหนลองดูซิคูณพันเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงแต่ไม่มีแบบกดกวาดล้างงานสิครับแบบนี้งั้นเดี๋ยวให้อีกตัวหนึ่งช่วยซึ่งนี่จะเป็นแบบยี่สิบตัวนะครับ สิ้นสุดรอบโอ้ดูปกติน่าจะได้อยู่ แปดแสนปะก็เรียกได้ว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือสิบเท่านั่นเอง เนี่ยครับแปดล้านเก้าอ่ะ ได้โคตรเยอะและเดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าสี่สิบตัวจะเป็นยังไงนี่ได้ถึงสิบแปดล้านอ่ะดูดิโอ้โห อี พี โคตรเวอร์วังไม่ใช่แค่นี้นะครับก็ยังมีอื่นๆเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นเอฟเฟกต์โบนัสยศเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวช่วงเวลา comeback เนี่ยผู้เล่นเข้าร่วมการเล่น พี วี พี เอฟเฟกต์ buff ของยศจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเรียกได้ว่าอัปเกรด buff ของยศให้แล้วก็มีกลับสู่อ้อมกอดของกิลเวลาเราเข้าร่วมอีเวนต์เนี่ยก็จะได้รับโบนัสเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเข้าร่วมกิลใดๆครบ เจ็ดทับยี่สิบสี่ ชั่วโมงน่าจะเจ็ดวันได้รับของรางวัลมากมายอันนี้ไม่แน่ใจว่าได้รับของรางวัลเพิ่มหรือเปล่านะครับและก็มีในส่วนของการเสร็จสิ้น daily ก็จะได้รับ อี พี มากขึ้นมี อี พี Boost เวลาเพื่อนมาช่วยลงด่านหรือช่วยลงกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะได้รับ point แต้มช่วยเพื่อนมากขึ้นด้วยนะครับและเวลาเราลง dungeon จะทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายมากขึ้นดูครับ <laughs> เป็นงั้นไปอีกนะแล้วก็มีในส่วนตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยไปหาอาจารย์และก็จะมีเรียกคืนโบนัสการเรียกคืนอุปกรณ์เวลาเราลง Helheim สำเร็จก็จะได้รับวัสดุอุปกรณ์มากมายและยังมีเรียกคืนแต้มพิเศษส่วนอันล่างเนี่ยจะเป็นของรางวัลที่ผมกดรับไปก่อนหน้านี้นะครับเรียกได้ว่าเขาให้ของเยอะมากถ้าเพื่อนๆไม่ได้คิดอะไรมากนะครับหลังๆในการปลดล็อกเลเวลเขาจะมี limit ในการขยายเลเวลโลกอยู่ประมาณหนึ่งเดือนด้วยกันเราก็เล่นประมาณสัก สามสี่ วันแรกของการปลด limit เลเวลโลกจากนั้นเนี่ย เราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ แล้วก็มาเข้าอีกทีหลังจากที่เขาขยายเลเวลแล้วก็ได้ แต่ก็น่าจะต้องให้ครบหนึ่งเดือนก่อน ถึงจะมีของรางวัลหวนคืนมาให้แบบนี้ ถ้าทำแบบนั้นอ่ะเรียกได้ว่าต่อให้เราไม่เล่นนะครับ เราก็ยังจะพอสามารถตามคนอื่นได้ทันอยู่ แต่ถ้าเราทิ้งเวลาไปนาน อันนั้นก็ <laughs> เป็นปกติที่เราจะตามได้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู อี พี ที่เราได้รับนะครับ ตัวละครนี้เลเวลน้อยกว่าเลเวลโลกค่อนข้างเยอะ ก็เลยจะได้โบนัส อี พี คูณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูตัวหนึ่งการฆ่าแมนติสเนี่ยได้ สามพัน กว่า ซึ่งนี่เป็นแบบเกาะนะครับ <laughs> แล้วถ้าเราจัดด้วย candy คูณ หก เท่าล่ะ โอ้โหดู แป๊บเดียวหลอด อี พี ฮะ อันนี้ตัวละครเลเวล หกหก ตีตัวหนึ่งขึ้นพืชเลย แต่อย่างว่า หก เท่าอะนะ อยากให้ตัวหลักคูณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้บ้างจังนะครับ จะได้กด candy คูณ หก น่าจะเลเวลค่อนข้างไวนะ <laughs> พุ่งปรี๊ด ดูครับ ตีแป๊บเดียวก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าให้เทียบความต่างระหว่างเล่นกับไม่เล่น ยังไงเล่นเราก็ได้รับของรางวัลมากกว่า แต่ก็แลกมาด้วยเวลาที่เราเล่นนะครับ ทั้งลงกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นช่วงดึกกิจกรรมรายวัน หรือกิจกรรมอื่นๆ เพิ่มเติมเข้าไปอีก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าเราจะเป็นสายดอง ค่อยกลับมาเล่นหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งเดือน หรือเราก็จะเล่นแบบปกติก็แล้วแต่เนาะสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ไม่เล่นก็แจกของเยอะขนาดนี้ <laughs> เราเล่นไปทำไมครับนี่ อ๋อ มันได้ความสนุกด้วยเนาะ อย่างว่าเรามีกิล